สานผ่ากะตาด เอาไม้อันอยู่ในนาเจ้าของเนี่ย ตัดไม้มาเฮ็ดผ่ากะเตะ ซื้อตาหน่างมันแพง เงินบ่พอพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแนวนี้เอา แล้วแล้วเนาะ หน้าตาเป็นประมาณนี้ ป้า พี่น้องเอ้ย มื้อนี้สาวพวงจักไม้ จักไม้สิเฮ็ดสานผ่ากะตาดเด้อพี่น้องเด้อ ผ่ากะตาดเฮ็ดฮั้ว บ่แม่นฮั้วเนาะ เฮ็ดคอกไก่หั้นแหละ เฮ็ดฮั้วก็ว่าแม่นเนาะ เฮ็ดฮั้วก็ว่าแม่น เฮ็ดอ้อมเฮ็ดคอกไก่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าสาวพวงสิเฮ็ดคอกไก่ ขังไก่ไว้ก่อน เพราะว่าข้าวนาสาวพวงเริ่มออกเบิดแหละ ออกหมากเบิดแหละ ไก่ตอดพี่น้องเอ้ย ข้าวกำลังออก บ่ทันได้สุกทันได้แก่ ไก่สับไก่ตอดก่อน บัดทีนี้ก็สิมาจักผ่ากะตาด เฮ็ดผ่ากะตาดขังไก่ก่อนเนาะ นี่ ผ่ากะตาดก็สิเป็นแบบนี้พี่น้องเอ้ย บ่ให้ไก่ลอด จักพอขังไก่เนาะ สานไว้พอขังหูขังตาไก่ ขังเพิ่นไว้ก่อน ผู้บรรยากาศตอนแลงพี่น้องเอ้ย บรรยากาศแดดออก แดดอ่อนๆ ตอนแลงๆ บรรยากาศดีดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเอ้ย จักผ่ากะตาดก่อนเนาะ โดยกราบทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อกับสาวพวงอีกแล้ว มื้อนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นา สิสานผ่ากะตาด สานผ่ากะตาดขังไก่ก่อน เบิ่ง นี่ จักเป็ดจักไก่ค่ำมาแล้วกะหยาบๆ อยู่พี่น้องเอ้ย อ่อนแท้ จักผ่ากะตาดขังไก่ก่อนมาที่นี่ ให้อยู่นะ พวกมาแต่ส่งหลานชายไปโรงเรียนพี่น้องเลย หลานชายจะพ่วงเป็นเขาโรงเรียน บ่มีเวลาถ่ายคลิปลงเลย ไปเผาหลานชายอยู่โรงเรียนคู่มือคู่มือ เลยบ่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปลงพี่น้องเลยส่วน บ่มีเงินซื้อตานางก็เลย สานผ่ากะตาดเอาไม้ อัน อยู่ในนาเจ้าของเนี่ยตัดไม้มาเฮ็ด ผ่ากระเตะ ซื้อตานางมันแพง เงินบ่พอพี่น้องเลย เฮ็ดแนวนี้เอา ไปซื้อเพิ่นก็แพงเนาะ เฮ็ดเอาเองบัดนี้ เอาไม้อยู่หน้าเจ้าของบ่ได้ซื้อ เฮ็ดเอง จักเองสานเอง ฮ้อน มื้อนี้ฮ้อนฮ้อนบ่มีลมเลยฮ้อนเอ้าจัก เหลือแล้ว มาต่อแบบนี้ ຮ້ອນເດ້ພີ່ນ້ອງ.
แล้วแล้วเนาะ หน้าตา เป็นประมาณนี้ ไก่กันเลย ไปเชียวอยู่ นี่ทางนี้สาหัส ไปลงมาสาร คำแต่ไก่กันยำหยาบตามหลังอยู่เด้อมึงนี่ ไปเชียวอยู่จักหาน จักไก่ เจ้าเจ้า เกลือไก่ยำแรงพี่น้องเอ้ยโห แล่นไปแซว ไหน ตำโป่งแล้ว6 โมงแล้ว เกลือไก่ยำแรง คู่ คู่ คู่คู่ แซว เกลือห้ำเนาะ อาหารของเพื่อนก็จะเป็นห้ำ คู่ คู่คู่คู่ คู่ คู่ ยายเกลือก่อน กินกินกิน กินแซ่บกินแซ่บ เบิ้งเบิ้งเบิ้ง กินกินกิน อ้าว นี่ นี่กินแซ่บบาด นี่ นั่นกับพันไข่ เฮ้ยเบิ่งเบิ่ง แล้วแล้วบัด